สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องครูเพชรพาเพลิน channel นะคะ วันนี้ครูเพชรอยู่ที่ สระ น้ำนะคะสระที่เลี้ยงปลาที่นานะคะ นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศอันนี้กระชังที่อนุบาลปลานะคะ อันนี้ปลานะคะก็คือจะปล่อยเลี้ยงแบบแบบธรรมชาตินะคะ จะธรรมชาติก็คือมีอะไรให้เหลือก็ให้เขากินวันนี้ วันนี้ปลาก็จะกินอะไรเนี่ยนี่ วันนี้ปลาจะกินกระยาสารทกันนะคะ มามามากินกระยาสารทกันแล้ว นี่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 กระยาสารทมาแล้ว ยังไม่มายังไม่มีใครมา มาเร็วๆลุกๆมากินกระยาสารทกันมา อืมกำลังเรียกปลานะคะ ลุกๆมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆมากินกระยาสารทกันเร็วๆเร็วๆโอ้ยมาแล้วค่ะ ลูกๆลูกๆครูเพชรมาแล้วค่ะ นี่ดูสิคะดูสิคะ กิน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  กินโอ้โห อร่อยอร่อย นี่โอ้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 แต่ละแต่ละแต่ละ <laughs> ใกล้จะหมดละใกล้จะหมดละ นี่ดูทีแรกไม่มีใครมาเลยเห็นไหมอร่อยละสิ โอ้ยมือก็จะไม่เหลืออ่ะอ่ะตอนนี้หมดละโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างเห็นไหมเห็นไหมเขาชอบใช่ไหมอ่ะยังเหลืออีกหน่อยนึงยังเหลืออีกหน่อยนึงนานมานี่กายศาสตร์นะคะรอดูนะคะรอดูนะคะรอดูนะคะเขาจะชอบไม่ชอบนะคะดูนะคะนี่เอาสูงสูงเอาสูงสูงนี่แกงแกงแกงนี่ดูดิดูดิโอ้โห เขาชอบนะคะเขาชอบกายศาสตร์มากๆเลยอ่ะอ่ะอ่ะไปใกล้ๆหน่อยอ่ะอ่ะอ่ะกินเลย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  โอ้โหโอ้โหดูเขาก็เริ่มตัวตัวจะโตแล้วนะคะนี่ยังไงล่ะ โอ้อันนี้เป็นน่าจะเป็นอ๋อได้ได้ไปได้ไปชิ้นใหญ่แล้วอ่ะเออได้ไปชิ้นใหญ่แล้วอ่ะเออฮะ นี่นะคะก็มีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลนะคะ ก็มีอะไรก็เลี้ยงนะคะ ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะกล้ากินเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาน่ารักมากเลย นะคะน้องปลานี่น่ารักทุกตัวเลยเพราะว่าเนี่ยเวลามามาให้อาหารก็จะคือมานั่งเล่นแบบนี้นะคะเขาก็คือแบบดูดิดูดิเออเล่นได้ด้วยเออเขาก็นึกว่ามาให้อาหารเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาก็น่ารักนะคะนี่ นะคะอันนี้ก็คือที่สวนอันนี้ที่ยุบยิบยิบยิบเนี่ยคือเขากินผักบุ้งนะคะเพราะว่า ไม่มีอะไรให้เขาก็เอาผักบุ้งมาเนี่ยเขาก็จะกัดกินผักบุ้งดูสิคะว่ามีความโกรนไหมดูดิ โกรนเริ่มโกรนแล้วอ่าเพราะว่าเขากินนะคะผักบุ้งเนี่ยเขาเป็นปลากินพืชนะคะปลากินพืช ปลากินพืชเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเอาข้าวเม่าให้เขากิน นะเมื่อวานเอาข้าวเม่าให้กินวันนี้ไม่รู้ จะเป็นยังไง นะคะ นี่เป็นไงมั่ง เยอะไหม เป็นก็เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ นี่สระ นะคะ ก็ปลา อันนี้จริงๆแล้วก็คือเลี้ยงแหนแดง แหนแดงก็คือให้เป็นอาหารเขานั่นแหละนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้บอกว่าเน้นจะต้องเป็นแบบอาหารเม็ดอะไรนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาเป็นแบบธรรมชาติมากที่สุด แล้วเวลาที่เรา เออมาดูมาชมเนี่ย มันก็เพลิดเพลินนะคะ เพลินดีเหมือนกันที่เรามีน้องปลา นี่มีน้องปลา เฮ้ย เหมือนเขามาเฝ้ารออ่ะ เออ มันหมดแล้วดี ของกินหมดแล้วอ่ะ เขาเฝ้ารอนะคะ มีอะไรก็เอามา เอามา เอามาให้เขากินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวที่เหลือนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ เขากินใบ ใบ <laughs> ใบ เอ่อ ใบผักบุ้ง เพราะว่าครูเพชรก็เอาใบ มาถึงก็เอาใบผักบุ้งนะคะ เด็ดมาให้เขา เขาคงรอเนาะ แล้วก็เคยได้กินอาหาร ถ้ามือจุ่มลงไปเขาก็จะมานะคะ เขานึกว่าให้อาหารเขานี่ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มมาแล้ว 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 เริ่มมาเยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีอะไรให้กินมันหมดแล้ว เออ เราล้างมืออะไรเงี้ย เขาก็นึกว่าให้เราให้อาหารเขา เอ้ย เพียบเลยนะคะ มาเพียบเลยนะคะ นี่ที่นานะคะ นี่คือบรรยากาศที่นานะคะ สระ สระน้ำที่เลี้ยงปลานะคะ อันนั้นก็ เป็นไฟกลางน้ำไฟโซลาร์เซลล์นะคะ โดยใช้ทุ่นนะคะ นี่
โอ้ยแต่กูยังว่ายน้ำไม่ได้อยู่ รู้ยังว่าไอ้รองพระเอกชื่ออะไร เอาดีๆชื่ออะไรเคยดู ก็มีคนเคยดูไอ้ ไอ้โคโบยาชิกิอะ โคโบยาชิกิ ก็ที่มันโคโบยาชิกิกับเมดมังกรน่ะอ๋อ ฟ้าคู่ ฟ้าคูคน
เอ้ย มีความสุขนะคะ แบบนี้ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ